สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้กะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้บ่ได้สัมผัสกับพ่อเด้อครับผมแต่ว่าพ่อกะส่งคลิปเสียงมาให้ครับพี่น้องเนาะส่งคลิปเสียงมาให้ครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขแหละครับผม ตำลาวพ่อเสริฐว่าหัน พ่อกับว่าเลขจะเบิ่นครับพี่น้องเนาะเพิ่นกะ จัดเบิ่นให้อยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นให้เบิ่นล่างเจ็ดเจ็ดครับผมขึ้นบน ครับพี่น้องครับเอามาว่ากันต่อตามกันต่อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับคลิปนี้พ่อจะมา อ่า ส่งคลิปเสียงมาให้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาเชียร์กับสิลงเลยครับผมลง คลิปเสียงของพ่อแล้วก็พร้อมกับสรุปตัวเลขให้พี่น้องซี่เบิ่งไปนำกัน ครับในงวดวันที่ สามกุมภาพันธ์หกสิบแปด ตำลาวสองทุ่มครึ่งมื้อแรกนี่นะครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้าเด้อครับผมเป็นคลิปรวมเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็น อ่า เอฟ ซี หลายท่านรอคอยเลขวินแม่แสงจันทร์ หรือว่าจะเป็น อ่าเลขเด่นสามตัว อ่าเลขเด่นสามสำนักครับผมก็มาเชียร์พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีครับแล้วก็ชุดวินครับพี่น้องเนาะชุดวินแล้วก็ร่วมไปถึงอาจารย์เอเซียนกับทุ่มแบนอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับผม รวมเซียนพร้อมชุดสรุปครับ คลิปนี้ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเสริฐครับผมไปฟัง เสียงของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นยากก็เลยบ่ได้ อัดคลิปครับผมเวลาบ่ตรงกันครับผมครับเพิ่นโทรมาก็มาเชียร์กับบ่ว่างครับผมติดอัดคลิปอีกเซียนหนึ่งสิครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็มีเวลาจำกัดอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นต้องเขา ดูแลความเรียบร้อยครับผม ครับเอา กับเป็นว่าได้ เห็นพออธิบายในคลิปนี่แหละครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังแนวทางกับพอกันเลยครับ
พี่น้องเอ๋ย บุญกุศลสร้างของคนเฮามันบ่ท้อ ผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็ได้กระดอผู้จนให้เพิ่นแห่งจัง อ่ะกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐ แนวทางลาวพัฒนาวันที่สามเดือนสองปีหกแปด วิ่งเด่นห้ารองสองกันเจ็ด วิ่งเด่นห้ารองสองกันเจ็ด จับคู่บน สองเจ็ดหนึ่งห้าสองห้า ห้าห้าสามห้าหกแปด อ่ะที่พ่อเสริฐวงกลมใหม่คือตัวเน้นได้พี่น้องนะอ่ะตัวสำรองก็มีห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็สองสอง อ่ะไป สายล่างพี่น้อง หนึ่งหกสองหกสามหก สี่หกห้าหก เจ็ดสี่หกหกเก้าสี่แปดสี่ ตัวที่พ่อเสริฐเน้นก็คือ อ่ะตัวที่พ่อเสริฐวงกลมได้พี่น้องนะอ่ะไปเบิ่งชุดสามตัว อ่ะเจ็ดห้าสาม หนึ่งหกแปด หกหนึ่งห้า ศูนย์ห้าแปด สี่ห้าสอง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงสิเห็น อ่ะ นี่คืออ่ะโต๊ะทำงานของพ่อเสริฐ นี่อ่ะใส่กระลังปูเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่มีโต๊ะ อ่าแต่ว่า ก็เคยขอ อ่าทางเจเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสิให้อยู่แต่ว่าพ่อเสริฐครูบาอาจารย์ว่าบ่บ่ต้องไปขอเพิ่น อ่าแล้วแต่เพิ่นสิมีใจใส่ศรัทธาให้เนาะ อาจารย์เพิ่นว่าอย่าอย่าไปขออย่าไปขอเพิ่นว่าซั่น ก็เลยว่าอ่าเลยส่ง อ่าส่งเป็นอ่าสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าผู้ใดมีจิตศรัทธาที่จะร่วมอ่าสร้างร่วมกุศลนำพ่อเสริฐก็คืออ่าถ้าผู้ใดมีโต๊ะเก้าอี้เหลือใช้ที่ว่าบ่ได้ใช้ ก็สามารถแจ้งความพี่น้องส่งให้พ่อเสริฐได้ได้พี่น้องเด้ออ่าพ่อเสริฐจะได้มีโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะเขียน แนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิ่งสภาพก็คือพ่อเสริฐเคยบอกแล้วบางมือพ่อเสริฐก็เอากะละมังล่องเขียน บางมือก็เอากะลังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ พ่อเสริฐเคยขอเจเพิ่นให้เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ว่าให้พ่อเสริฐอยู่แต่ว่าพ่อเสริฐครูบาอาจารย์เพิ่นว่าบ่ให้ขอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกบุญไปทางพี่น้องว่าผู้ใดมีโต๊ะที่บ่ใส่เก้าอี้ที่บ่ใส่สามารถยืนคดพี่น้องส่งให้พ่อเสริฐได้ได้พี่น้องเด้อเพราะว่ามันจะเป็นสะพานบุญนำกัน สำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ ตัวเน้น สายบน สายบนพ่อเสริฐเน้นไปอยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งห้ากับสามห้าได้พี่น้องนะ สองเจ็ดหนึ่งห้าสามห้าสายล่างพ่อเสริฐเน้นไปอยู่ที่แปดสี่ แล้วก็แปดสี่สามหกได้พี่น้องนะแปดสี่สามหก อ่า ชุดสามตัวกับเจ็ดห้าสาม หนึ่งหกแปดหกหนึ่งห้า ศูนย์ห้าแปดสี่ห้าสอง น่าจะเป็นอ่าสุดๆก็น่าจะเป็นเจ็ดสามห้ากับอ่าหกหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อเอา ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐโศกมันแล้วก็ อ่าร่ำรวยสำหรับแนวทางอ่าไม่ว่าจะเป็น ทางด้านลาวสตาร์ ว่าจะเป็นทางด้านฮานอย ลาวสามัคคีหรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือจะเป็นออมสิน หรือว่าแนวทางต่างๆที่ เอฟ ซี ขอมา พ่อเสริฐมีเวลาพ่อเสริฐก็จัดให้นะพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นมาเป็นจังซี่เป็นสายบุญนะพี่น้องเป็นสายบุญนำกัน ตามสโลแกนของพ่อเสริฐ ดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลม ตัววงกลมตัดตัววงกลมสามารถกลับได้ไปบนล่างได้นะพี่น้องเด้อให้สังเกตแนวทางที่พ่อเสริฐลงไปในช่อง YouTube ต่างๆเน้นบนออกล่างเน้นล่างออกบนมันจะมักจะเป็นสั่นนะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วเฮ้าอย่าประมาทนะพี่น้องอย่าประมาท ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน เอฟ ซี ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐหรือว่าอาจารย์พรประเสริฐพี่น้องเนาะ พรหมลิขิต วี ไอ พี ที่จะเป็นทางด้านกลุ่มลาวสตาร์ฮานอยนะพี่น้องนะหรือว่าพ่อเสริฐเฮงเฮงค้นเก่าละพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี สวกมันแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุสาธุ
เอาครับพี่น้องครับผมแนวทางตำลาวพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ ครับ ตำลาวพ่อเสริฐครับเพิ่นกะมาสรุปตัวเลขให้กับพี่น้องซี่ครับผมเด่นห้ารองสองกันเจ็ดครับเด่นห้ารองสองกันเจ็ด ครับ ชุดสองตัวบนที่ว่าเน้นๆครับผมก็จะมีสองเจ็ดหนึ่งห้า สามห้าครับผมครับ สองเจ็ดหนึ่งห้าสามห้า กันในส่วนเลขล่างครับผม เน้นๆก็จะมีสามหก แปดสี่นี่แหละครับผมสามหกแปดสี่ครับ เลขอ่าสามตัวครับผมตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอก็อย่าเผลอเด้อครับผมที่เด็ดของพอ เจ็ดห้าสาม แล้วก็ หนึ่งหกแปด หกหนึ่งห้า ศูนย์ห้าแปดสี่ห้าสองนี่แหละครับผมแต่ว่าที่เน้นๆของพอจะเป็น เจ็ดห้าสาม หกหนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นแนวทางตัวเลขของพอเสือเด้อครับผมจึงได้กะ พิจารณาเบิ่งไปน้ำกัน เพื่อได้โชว์ได้ลาภครับผมครับ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน แนวทางตำเล่าวครับผมสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ